อ่าไปแล้วนะคะ อ้าว
ครับ
อ่าโอเคค่ะอ่ายูโรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน Japan
ครับวันนี้ก็ตั้งใจมาเรียกว่าเป็นเกียรติแหละ เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ Japan Expo Shining Star Award ครับ
อันนี้แบบเป็นรางวัลแบบมันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
ใช่ครับ ก็เป็นเชื่อมสัมพันธ์ของไทยญี่ปุ่น ก็ดีใจมากๆแหละที่ทางคณะกรรมการนะครับได้มอบรางวัลนี้ให้ครับ
งั้นก็ถือว่าเราแบบมีแฟนๆที่เป็นฐานคนญี่ปุ่น
ก็พอมีบ้าง Shining ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้นครับผมครับ ก็ใหม่ๆยังเขินอยู่เลยเนี่ยสำหรับตื่นเต้นมากสำหรับรางวัลนี้ครับ
ไม่เราเราแล้วเราคิดว่าแบบรางวัลเนี้ยค่ะคือเขาเขาเลือกเราจากอะไร
ก็จริงๆน่าจะก็พูดตรงๆว่าเรามีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์ซีรีส์ที่ค่อนข้างที่ก็ดูได้ทั่วโลกอะเนาะเราก็อาจจะมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นที่ต่างประเทศรวมไปถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย ก็เลยน่าจะได้มาจากตรงนี้ครับ
ไม่แล้วเวลาเราไปแบบ fan meet ที่ต่างประเทศ
ครับ
มีแฟนๆมาทักมา
ก็พอมีนะมีมีบ้างแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับแต่เขาก็น่ารู้จักจากซีรีส์แหละครับผมยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าไปแฟนมีตที่นู่นครับ
ไม่แล้วอย่างที่ไทยเองอะไรเงี้ยอย่างแฟนๆทั้งชาวไทยทั้ง inter fan อะไรเงี้ยเวลาเขาเจอเราอะเขาเรียกชื่อเราในซีรีส์หรือเรียกชื่อเราจริง
จริงๆนะทุกวันนี้ก็น่าจะเรียกเรียกชื่อเราแหละครับไม่ได้เรียกชื่อตัวละครสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ครับผม
ๆแล้วถ้ามีมีคนเรียกชื่อตัวละครอะเราดีใจไหม
ที่จริงถ้ามุดจะเป็นในโซเชียลเนี่ยก็ยังพอมีอยู่เรื่อยๆบ้างครับแต่ว่าเวลาเจอตัวจริงก็อาจจะเรียกยูโรครับเพราะว่ายูโรน่ารักกว่าครับ
ไม่เราจริงๆเรายอมรับไหมว่าเราน่ารักหรือว่าเราหล่อ
<laughs> จริงๆผมผมรับหมด
เออ
รับหมดรับหมดครับก็
เออเราหมด
ยินดีทุกคำชื่นชมไม่ว่าจะหล่อจะสวยจะน่ารักทุกอย่างเอาหมดครับเราเปิดรับครับ
เออ อ่ะเมื่อเช้าเห็นบอกว่ามีเรื่องเราไปอุดรแล้วกลับมา
ใช่ใช่ใช่ครับคือตั้งใจไว้ว่าวันที่แปดเนี่ยจะไปเลือกตั้งแล้วก็ลองเช็คดูว่าทางงานเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่เริ่มกี่โมงอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะบินกลับไปได้ไหมก่อนที่เราจะจะมางานอะเนาะมันก็ปรึกษาจากทีมแล้วว่าทีมก็บอกว่าสามารถไปได้แต่กลับมาให้ทันนะเราก็เลยบินไปเมื่อวานบินไปเมื่อวานแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญนู่นนี่นั่นตื่นเช้ามาก็ไปเลือกตั้งที่จังหวัดอุดรแล้วก็ ลงคะแนนเสร็จก็กลับมาเลย
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นแบบ
ตั้งใจตั้งใจครับ
ใช้สิทธิ์ให้แบบ
เสียงเล็กๆของเราก็มีค่าครับผมผมก็เลยตั้งใจเพื่อที่จะไปวันที่แปดวันนี้ครับ
ให้บอกคนที่แบบยังไม่ได้ออกจากบ้านเพื่อไปเลือกตั้ง
ตอนนี้ไม่น่าทันไม่น่าจะทันแล้วครับ
ยังทันไหมไม่ทันแล้ว ปิดไปแล้ว
ถ้าถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์ยังทัน อันนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ไลฟ์ด้วยเหรออ่ะใคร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 ดูไลฟ์อยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ของตัวเองเสียงเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะ
รีบไป
ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหาคนที่จะไปพัฒนาประเทศให้ได้นะครับผมก็อยากให้ไม่อยากให้นอนหลับทับสิทธิ์เนาะโอกาสมาทันทีนานๆทีจะได้มีโอกาสเลือกกันก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันนะครับ ประมาณนี้ครับ
อ่าแหล่งเราอ่ะเป็นผู้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นแล้วเราอยากแนะนำให้แบบแฟนๆญี่ปุ่นเขามาเที่ยวอะไรที่นี่ไหม สถานที่ก็ได้หรืออาหาร
โอ้ผม จริงๆประเทศไทยมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกคือยูโรยูโรเนาะก็มีความน่าสนใจอันดับแรกอาหารก็หลากหลายเพราะว่าอาหารประเทศไทยเนี่ยมัน มีค่อนข้างที่จะ หลายชนิดหลายภาคแต่ละภาคก็อาหารก็รสชาติก็ต่างกันการทำวิธีการทำก็ต่างกันผมก็อยากให้แบบลองมา เที่ยวประเทศไทยลองมาเจอกับอาหารสวยๆอาหารอร่อยอร่อยแต่ละเมืองแต่ละภาคแต่ละรสชาติเนี่ยก็อยากให้ คนญี่ปุ่นนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็มาได้นะครับสถานที่ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับด้วยความที่เราเป็นเมืองพุทธเนาะเมืองพุทธเนี่ยผมก็เชื่อว่า
อ่า
วัดสวยๆวัดอะไรก็น่าสนใจก็สถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะก็อยากเรียนเชิญนะครับผมสำหรับแฟนๆชาวญี่ปุ่นถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม
อ่าหรือว่าใครที่ยังไม่เคยติดตามยูโรอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบติดตามได้ในแบบเรื่องอะไรบ้างซีรีส์
จริงๆก็มีผลงานให้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ยังมีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่รออากาศนะครับแล้วก็จะมี มีละครมีละครที่ถ่ายทำกำลังถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็จะมี มีซีรีส์ ครับผมก็ก็ฝากรอติดตามครับผมประมาณนี้ครับไม่มี
ก็คือปีนี้จะได้เห็นผลงาน
อ๋อเห็นเห็นครับไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นซีรีส์รวมไปถึง ภาพยนตร์ อะไรนะฮะ อยากมีเหมือนกันกำลังครับมีมีแผนคิดคิดอยู่ว่าอยากอยากจะมีเพลงของตัวเองสักหนึ่งเพลงคือปกติที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเพลงประกอบละครแล้วก็จะเป็นเพลงที่ไป cover เขาแต่ยังไม่เคยมีชื่อตัวเองที่แบบ เป็นศิลปินเองจริงๆครับคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ต้อง ซ้อมซ้อมค่อนข้างต้องซ้อมร้องต้องไปเรียนการร้องเพลงเพิ่มขึ้นอีกเยอะอยู่ครับ
แล้วเราเป็นคนชอบเพลงแนวไหนถ้าอยากจะออกแบบ
ชอบเพลงแนวไหนที่
เพลงสักของเราสักหนึ่งซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเป็นแนวไหน
เอ่อถ้าชอบจริงๆอ่ะชอบอีสาน ชอบรุ่นที่ที่ที่เราเราฟังมาตลอดเนาะเพราะว่าพรรคพวกเราก็มีคนอีสานค่อนข้างเยอะศิลปินก็จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบพี่ก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราชอะไรเงี้ยจะเป็นอีสานแต่ว่าที่จริงแล้วเราก็ชอบฟังเพลงแรป ฟังเพลงแบบโยโยโย่ฮิปฮอปอ่าครับเพราะว่ามันสามารถ mix กันได้ก็อาจจะเป็นแนวนั้นก็ได้
อ่าเป็นลูกทุ่งฮิปฮอป
ครับ ฮะ
เออต้องมีเต้นปะ
อ่ะอันนี้คือลำบากใจเหมือนกันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็น
ไม่แล้วปกติเราไม่เต้นหรอ
เต้นไม่ไม่ค่อยถนัดการเต้นสักเท่าไหร่ครับ
ถนัดร้อง
ก็จริงๆฝึกนะฝึกค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแต่ว่าฝึกมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เลยผมก็ไม่เข้าใจว่าการฝึกของผมอ่ะมันอาจจะอาจจะไม่ตรงจุด เราอาจจะเจอครูที่ไม่สามารถบอกเราตรงจุดได้ ครับตรงนี้ก็เลยต้อง ต้องเฟ้นหาครูมาสอนเราให้ได้ จังหวะของเรามีครับแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยถูกใจชาวบ้านเท่าไหร่ ครับ
ไม่แต่ถ้าเราออกแรปอะลุกแบบแรปอะมันก็ต้องเต้นอยู่นะ
ใช่
สามารถแบบแรปแล้วยืนเฉยๆได้ปะ
เอ้ยจริงๆแรปเขาไม่ได้เต้นนะแรปจริงๆเขาจะแค่นี้โยอ่ะอันเนี้ยแรปไม่ได้แบบ อะไรไม่ได้ขนาดนั้น ครับ
อ่ะโอเคค่ะสุดท้ายให้ฝาก
ครับฝากผลงานนะครับตอนนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่องของแขกสองนะครับก็รอ เวลาไม่รู้ว่า จะฉายเมื่อไหร่รวมไปถึงละครนะครับก็จะมีแหวนรักข้ามเวลาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับผม
บอกว่าหล่อ